ชัยโยชัยโยชัยโยจะร่วมชัยโยต้อนรับปีใหม่ส่งปีเก่าแล้วเราเริ่มใจทุกวันปีใหม่เราต้องชัยโย ชัยโยชัยโยชัยโยจะร่วมชัยโยต้อนรับปีใหม่ส่งปีเก่าแล้วเราเริ่ม ชัยโยชัยโยชัยโยจะร่วมชัยโยต้อนรับปีใหม่ส่งปีเก่าแล้วเราเริ่มใจทุกวันปีใหม่เราต้องชัยโย ชัยโยชัยโยชัยโยจะร่วมชัยโยต้อนรับปีใหม่ส่งปีเก่าแล้วเราเริ่มใจทุกวันปีใหม่เราต้องชัยโย
พ้นไปแล้วปีเก่ายิ้มแต่เช้าปีใหม่หน้าแฉลมแจ่มใสใจมุ่งมั่นไว้รักใครเศร้าจร
ตักบาตรทำบุญเพิ่มความอุ่น กมลด้วยบุญกุศลทุกคนจึงเปรมปรี
ด้วยบุญกุศลทุกคนจึงเปรมปรี ชัยโยชัยโยชัยโยจะร่วมชัยโยต้อนรับปีใหม่ส่งปีเก่าแล้วเราเริ่มใจทุกวันปีใหม่เราต้องชัยโย
เพราะว่าวันนี้ปีใหม่ยิ้มสดใส เต็มที่มาร่วมจิตไมตรีปีใหม่เช่นนี้ล้วนมีความชื่นชม
ไม่มีคุณ เครื่องใครต่างก็ไป รังรบมุ่งความสุขสมนิยมอวยพรกัน
ความสุขสมนิยมอวยพรกัน ชัยโยชัยโยชัยโยจะร่วมชัยโยต้อนรับปีใหม่ส่งปีเก่าแล้วเราเริ่มใจทุกวันปีใหม่เราต้องชัยโย
ขออายุ ยืนยังสมที่หวังปองมันให้คุณทองเชิดชันมีแต่สุขสันต์ทุกวันตลอดไป
ไม่มีโรคมาพานชีพจงผ่านโพยภัยมุ่งในสิ่งใดสมในหรือไทยปอง
ในสิ่งใดสมในหรือไทยปองชัยโยชัยโยชัยโยจะร่วมชัยโยต้อนรับปีใหม่ส่งปีเก่าแล้วเราเริ่มใจทุกวันปีใหม่เราต้องชัยโย ชัยโยชัยโยชัยโยจะร่วมชัยโยต้อนรับปีใหม่ส่งปีเก่าแล้วเราเริ่มใจทุกวันปีใหม่เราต้องชัยโย
Happy New Year สวัสดีค่ะเด็กๆ สวัสดีเด็กๆที่น่ารักของคุณครู ทุกคนและก็สวัสดีผู้ปกครองทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้เด็กๆก็มาเจอกับคุณครูรินเช่นเคยนะคะ เรายังอยู่ในหน่วยวันขึ้นปีใหม่ วันนี้คุณครูก็มาสอนเด็กๆในเรื่องของสิ่งที่ควรปฏิบัติในการจัดกิจกรรมวันขึ้นปีใหม่ เด็กๆไปดูนิทานกันเลยค่ะ
ญาติๆของกุ๋งกิ่งก็จะมาร่วมงานด้วยนะ คุณพ่อคุณแม่เตรียมอาหารไว้เยอะแยะเลย ถ้าเพื่อนๆมา รับรองว่าจะต้องประทับใจแล้วก็อิ่มอร่อยสุดๆเลยค่ะ <laughs> ในระหว่างนี้เราไปสนุกกับนิทานกันก่อน จากชุดเทศกาลแสนสุข เรื่องกุ๋งกิ่งสุขสันต์วันปีใหม่ ไปชมกันเลย
กุ๋งกิ่งสุขสันต์วันปีใหม่ เรื่อง Happy Kids ภาพนพดลกำจรไพศาล กุ๋งกิ่งแสนเบิกบาน เตรียมแต่งบ้านไว้รับรอง รวมมิตร ญาติพี่น้อง ร่วมฉลองส่งท้ายปี แม่เตรียมซื้ออาหาร ทั้งข้าวหวานจัดเต็มที่ ผักผลไม้เลือกอย่างดี พ่อช่วยชี้เดินเพลินใจ ยามค่ำสองข้างทาง แสงพราวพร่าง สว่างไสว ระยิบระยับ ประดับไฟ สวยจับใจ รับเทศกาล รุ่งเช้ารีบช่วยกันขมีขมัน ตกแต่งบ้าน สายรุ้งประดับงาน ยิ้มเบิกบาน รอเวลา ทุกคนอิ่มเอมใจ ญาติใกล้ไกลมาพร้อมหน้า พูดคุยกันเฮฮา กินอิ่มหนำสำราญใจ มาถึงช่วงสำคัญ ลุ้นของขวัญวันปีใหม่ กุ๋งกิ่งยิ้มดีใจ ได้กล่องใหญ่ไปครอบครอง เที่ยงคืนใกล้เข้ามา นับเวลาเตรียมฉลอง ทุกคนคอยจ้องมอง 4 3 2 พลุพร่างพราว สวัสดีวันปีใหม่ ทุกหมดไปสุขยืนยาว แสงพลุส่องสกาว ทุกคนกล่าวคำอวยพร กุ๋งกิ๋งเริ่มตาปรือ แม่จูงมือส่งถึงหมอน หนูน้อยล้มตัวนอน หลับตาพริ้ม ยิ้มสุขใจ รุ่งเช้าตื่นไปวัด พ่อแม่จัดของเตรียมไว้ 1 มกราคมขึ้นปีใหม่ บุญส่งให้ใจชื่นบาน อิ่มบุญอบอุ่นใจ เพลงปีใหม่ดังขับขาน ทุกคนยิ้มเบิกบาน สุขสำราญวันปีใหม่เอ่ย
สวัสดีวันปีใหม่ ทุกหมดไปสุขยืนยาว แสงพลุส่องสกาว ทุกคนกล่าวคำอวยพร วันปีใหม่แล้วค่ะ เพื่อนๆตั้งใจจะทำอะไรใหม่ๆให้กับตัวเองและคนที่เรารักกันบ้างคะ กุ๋งกิ่งนะ จะเป็นเด็กดี ตั้งใจเรียนหนังสือ เชื่อฟังคุณพ่อคุณแม่ ช่วยทำงานบ้านเท่าที่เราทำไหว ให้คุณพ่อคุณแม่ได้ชื่นใจมากยิ่งขึ้นไปอีกค่ะ <laughs> แล้วเพื่อนๆล่ะคะ
เด็กๆดูนิทานจบไปแล้ว เด็กๆก็รู้เกี่ยวกับการจัดกิจกรรมในวันปีใหม่ไปแล้ว รู้สิ่งที่ควรปฏิบัติในวันขึ้นปีใหม่ไปแล้วใช่ไหมคะ นั้นเด็กๆวันนี้คุณครูก็ขอฝากการบ้านไว้ก็คือ ให้เด็กๆอัดคลิปวิดีโอเล่าประสบการณ์ เกี่ยวกับการจัดกิจกรรมวันปีใหม่ของเด็กๆกับครอบครัวของตัวเอง ส่งเป็นคลิปวิดีโอมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้คุณครูสามารถให้เด็กๆส่งได้ตั้งแต่วันที่ 1 เป็นต้นไปเลยค่ะ วันนี้ครูรินก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ให้เด็กๆเที่ยวปีใหม่อย่างปลอดภัย และก็อย่าลืมป้องกันโควิดโดยการใส่แมสไว้ตลอดเวลาเลยนะคะครูรินก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่ปีหน้านะคะ บ๊ายบาย